สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มตัดใจไม่ลงต้องย้ายไปอยู่บ้านแฟนสุดท้ายโดนไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเป็นเรื่องราวของคู่รักที่ถูกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเมื่อหนุ่มคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์ผ่านกลุ่มที่ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรเราก็ให้กำลังใจในทุกเรื่องแบบงงๆอีหยังวะเป็นเรื่องของเจ้าตัวกับแฟนสาวซึ่งเขาได้ระบุว่าขอวิธี move on หน่อยครับผมคบกับแฟนมาเจ็ดปีหนึ่งปีแรกต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองพอปีที่สองเขามาอยู่บ้านผมไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรก็มีเขาตลอดมีทะเลาะกันแรงแค่ไหนก็แค่ด่ากันแต่ไม่ถึงขั้นตีกันพอมาช่วงปีที่เจ็ดผมกับแฟนมีเหตุผมที่ต้องย้ายไปอยู่บ้านแฟนแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปพอเราไปอยู่บ้านเขาเรากับพูดอะไรไม่ได้เลยพูดหน่อยทะเลาะกันอะไรหน่อยเขาก็ไล่เรากลับบ้านทะเลาะกันไล่ผมกลับแล้วครั้งหนึ่งตอนปีใหม่แล้วเราก็กลับมาดีกันสัญญากันว่าทะเลาะกันจะไม่ไล่กันสุดท้ายเขาก็ไล่เราเหมือนหมูเหมือนหมาเที่ยงคืนต้องขนของใส่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตัวเองแต่ไม่รู้ทำไมยังคิดถึงเขาอยู่ move on ไม่ได้เลยโดยงานนี้ชาวเน็ตที่ได้อ่านต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นเอาภาพนี้เป็นพื้นหลังในไลน์หรือเฟซที่คุยกับเขาค่ะและจำให้ขึ้นใจว่าคุณเองก็มีศักดิ์ศรีมีคุณค่าในตัวเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจำแม่งให้เป็นค่ะคิดถึงได้ร้องไห้ได้เสียใจได้ไม่จำเป็นต้อง move on เดี๋ยวนี้ค่ะใช้ชีวิตต่อไปเหงาบ้างทุกคนก็เป็นค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วมันจะดีขึ้นเองตามลำดับค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้ายังกลับไปดีกันคุณก็จะได้เจอโมเมนต์นี้บ่อยๆค่ะบ่อยเท่าที่ทะเลาะกันนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจากคนที่เคยนิสัยแบบนี้ตอนอยู่บ้านแฟนทำทุกอย่างให้ทางนั้นพ่อแม่เอ็นดูพอมาอยู่บ้านตัวเองนิสัยแท้เพราะเคยอัดอึดอัดมาพอแฟนมาอยู่บ้านเราเราก็กดขี่สารพัดไม่พอใจก็กลับบ้านมึงดิลองไม่ต้องง้อทำตัวเฮฮาโพสเฟซเดี๋ยวคิดได้ก็วิ่งมาง้อเองค่ะแค่อารมณ์เป็นใหญ่ในถิ่นตัวเองขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ